สรุปสถิติสำหรับบทแรกนะคะ สถิติพรรณนา Descriptive Statistics สำหรับบทนี้จะมีอยู่ สาม หัวข้อด้วยกัน นั่นคือ หนึ่ง การวัดค่ากลาง หนึ่ง การวัดค่ากลาง แล้วก็ สอง การวัดการกระจายตัว หัวข้อที่ สาม คือ ความสัมพันธ์กันของข้อมูล เดี๋ยวมาดูจากหัวข้อแรกก่อน การวัดค่ากลาง การวัดค่ากลางหลักๆจะมีอยู่ สาม ตัว คือ mean mode median และกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของ median ก็คือ quartile decile percentile อันนี้จะใช้หลักการเดียวกันกับ median เป็นลูกน้อง median ว่างั้นเถอะ mean คืออะไร mean คือค่าเฉลี่ย ซึ่งเอาข้อมูลทุกตัวมา รวมกัน sum x ส่วน n ฐานนิยม โหมด โหมดคืออะไร คล้ายๆโหวต โหวตคือเหมือนกับการเลือกตั้ง เลือกสส หรือเลือกประธานนักเรียน ผู้ที่มีคะแนนเสียงโหวตมากที่สุดก็จะชนะการเลือกตั้ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่ากลางอย่างหนึ่ง คือค่าที่ซ้ำกันมากที่สุด ตัวที่สาม ค่ามัธยฐาน median median เนี่ย เราจะนำข้อมูลทุกตัวมาจัดเรียงจากน้อย จากน้อยไปมาก โดยที่ค่า median ดูจากตำแหน่งเลย ตำแหน่งเป็นหลัก ตรงกลาง คือเอาจำนวนข้อมูลทุกตัว n บวกหนึ่งส่วนสอง พอได้ตำแหน่งกลางแล้วก็ไปดูว่าข้อมูลตรงตำแหน่งกลางนั่นแหละ คือตัวอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างกัน ค่าควอไทล์ หนึ่งจุดสี่ เป็นค่ากลางประเภทเดียวกับมัธยฐาน แต่ว่าเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วน ซึ่งอันดับแรกเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน คอนเซปต์เดียวกับค่ามัธยฐาน ควอไทล์ก็คือแบ่งเป็น สี่ ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งเป็น สี่ ส่วน เราก็จะได้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง และควอไทล์ที่สาม ประมาณนี้ ค่าเดไซน์ก็จะแบ่งออกเป็น สิบ ส่วน เราก็จะได้เดไซน์ที่หนึ่งถึงเก้า เดไซน์มีหนึ่งถึงเก้านะคะ เพราะว่ามันแบ่งออกเป็น สิบ ส่วน ค่าเปอร์เซนไทล์ก็จะแบ่งออกเป็นร้อยส่วน ก็จะมีเปอร์เซนไทล์ที่หนึ่งถึงเปอร์เซนไทล์ที่เก้าสิบเก้า สูตรการหาแต่ละตัว ควอไทล์ก็ i ส่วนสี่คูณด้วย n บวกหนึ่ง เดไซน์ i ส่วนสิบคูณด้วย n บวกหนึ่ง เปอร์เซนไทล์ i ส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วย n บวกหนึ่ง ทีนี้มาดูตัวอย่าง ให้หาค่าเฉลี่ยจากข้อมูล พวกนี้ก็ไม่มีอะไร เอาข้อมูลทุกตัว ข้อมูลทุกตัวที่โจทย์ให้มา มา sum แล้วหารด้วย n มีทั้งหมด n คือ สิบ ตัว เราก็จะได้ x bar ออกมาเท่านี้ ข้อสอง โจทย์ข้อนี้ให้หาค่าเฉลี่ยจากประชากร ค่าเฉลี่ยจากประชากรเรามักจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว มิว อ่ะ ทีนี้จากข้อมูลที่ให้มาก็จับมารวมกันทุกตัวหารด้วยจำนวน n ก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาแบบนี้ ตัวอย่างต่อไป ให้หาค่ามัธยฐานแล้ว ค่ามัธยฐานคืออะไร คือค่า median โดยดูจากตำแหน่ง step แรกเราก็เรียงข้อมูลจากน้อย น้อยไปมาก เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยมาเรียงลำดับก่อน ดูซิมีกี่ตัว นับ n หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น n เท่ากับ สิบเอ็ด median ตำแหน่งมันคือ n บวกหนึ่งส่วนสอง ก็คือ สิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับหก หกนี่ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ หก คือตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตำแหน่งที่หก คือตัวนี้ ตำแหน่งที่หก ข้อมูลที่ตำแหน่งที่หก คือ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบ median คือ ยี่สิบห้า อันนี้ ข้อต่อไป ข้อนี้ให้หาฐานนิยมเช่นกัน มีข้อมูลอยู่ สิบ ตัว ก็ทำเหมือนเดิม คือเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก แล้ว median ก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสอง ได้ออกมาค่าตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า ทีนี้มันจะลงตรงกลางตรงนี้ เราก็ดูข้อมูลตรงกลางของสองตัวเนี้ย ทำไง ก็เอามาบวกกันหารสอง ก็จะได้คำตอบออกมาตรงนี้ ข้อต่อไป ข้อนี้โจทย์บอกว่าจงหาฐานนิยม จงหาค่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูข้อมูลตัวไหนที่ซ้ำกันมากที่สุด ก็คือเลขสาม ซ้ำกันมากที่สุดคือโหมด ข้อหก มีข้อมูลมาให้ชุดนี้ ให้หาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ กรณีนี้เราจะเห็นว่าเลข สิบเอ็ด และเลข สิบสาม มีสามตัวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไปเลย อ่ะ มันมีสองตัว ฐานนิยมก็คือ สิบเอ็ด กับ สิบสาม กรณีที่ไม่มีเลขตัวไหนซ้ำกันเลยก็คือข้อมูลชุดนั้นไม่มีฐานนิยม ไม่มีโหมด นั่นเอง ข้อนี้เขาให้หา ควอไทล์ที่หนึ่งและควอไทล์ที่สาม step แรกทำยังไง เรียงข้อมูลที่ให้มาจากน้อยไปมากก่อน แล้วก็มาใส่สูตร ควอไทล์คือ i ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง เราก็จะได้ตำแหน่งมาเป็นตำแหน่งที่ สองจุดเจ็ดห้า อืม ตำแหน่งที่ สองจุดเจ็ดห้า ควอไทล์ที่หนึ่ง นะ ข้อนี้ก็คือจะประมาณว่า โอเค ได้ สองจุดเจ็ดห้า อยู่ใกล้เคียง สาม เราก็ตอบ สามสิบห้า แล้ว quartile ที่สามล่ะ อ่ะ quartile ที่สาม i ก็คือ สาม หาร สี่ คูณ n บวกหนึ่ง ก็จะได้ แปดจุดสองห้า เราก็ดูค่าที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ แปด ตัวนี้ ตำแหน่งที่ แปด เพราะฉะนั้น quartile ที่ สาม มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ ทีนี้มาดู อีกตัวอย่างหนึ่ง ข้อนี้เขาให้หา quartile ที่หนึ่ง เดซายที่ห้า เปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบ โดยข้อมูลให้มาแบบนี้ step แรกเหมือนเดิม เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน แล้วดูซิมีกี่ตัว อ่า มี สิบห้า ตัว สิบห้า ตำแหน่ง ก็เข้าสูตรปกติ ควอไทล์ที่หนึ่ง i คือหนึ่ง ก็เศษหนึ่งส่วนสี่ คูณ n บวกหนึ่ง เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นไปดูตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่สี่คืออะไร คิว หนึ่ง ก็จะเท่ากับหก นี่ตำแหน่งที่สี่ ปึ้ง ตอบหก เดไซน์ที่ห้า โอเค แทน เดไซน์ก็หารสิบ i คือห้า ห้าส่วนสิบ คูณ สิบห้า บวกหนึ่ง เท่ากับแปด เพราะฉะนั้นไปดูตำแหน่งที่แปด ตัวนี้ ตอบ เดไซน์ที่ห้า เท่ากับสิบเอ็ด แล้วก็ เปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบ อืม เปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบ ก็ใส่ไป i คือเจ็ดสิบ หาหนึ่งร้อย คูณกับ n บวกหนึ่ง เราก็จะได้ สิบเอ็ดจุดสอง ทีนี้ก็สามารถทำได้สองแบบคือว่า โอเค สิบเอ็ดจุดสอง อยู่ใกล้กับ สิบเอ็ด เราก็ดูอาจจะตอบ สิบหก เลยก็ได้ หรือถ้าจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์คิดเป็นสัดส่วนออกมา เราก็จะดูว่า สิบเอ็ดจุดสอง มันอยู่ระหว่าง ระหว่าง สิบหก กับ ยี่สิบสาม อยู่ระหว่าง สิบหก กับ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น มันก็คือค่าที่เกินจาก สิบหก มานิดนึง เราก็ตั้งไป สิบหก บวกกับเกินมา จุดสอง ใช่ไหม ก็ ศูนย์จุดสอง แล้ว สิบหก ห่างกับ ยี่สิบสาม เท่าไหร่ นี่ ลบกันได้ เจ็ด อันนี้คิดแบบสัดส่วน เราก็จะได้คำตอบออกมา ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้มาดู quartile decile percentile เราจะเห็นว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันแล้ว ค่า quartile ที่สอง จะมีค่าตรงมีค่าเท่ากับ decile ที่ห้า และมีค่าเท่ากับ percentile ที่ห้าสิบ ประมาณนี้มันจะเปรียบเทียบกันได้ประมาณนี้